แวรับกลร์ฟอร์สิบกนะครับเปลี่ยนทางเดินรถทางไปเดินรถทางล่องนะครับจากกรุาลามไปลาบุรีมาไปกลร์ดฟอร์สิบหกผูดยสารโปรดทราบที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเที่ยบสถานีบ้านโปง่งในชานชาลาที่สองขณะน,นี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่167ต้นทางจากสถานีลากรุงเทพภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีตกนตัขงขอความกรุณาผู้โดยสารทุกทา่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในานามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ